สำหรับประเด็นในส่วนของวันนี้เป็นวันพุธเพื่อเศรษฐกิจของเราเป็นในส่วนของมังคุดนะครับแต่เรายังมีประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาในเรื่องของภาวะการแตกใบอ่อนภาวะการถ่ายใบการกดใบการคุมใบทำให้ใบเสียหายมากทีเดียวแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าเราไปติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็มีข้อสงสัยสอบถามมาเช่นเดียวกันครับว่าแล้วมังคุดฝนที่ตกขนาดนี้เนี่ย มังคุดมันจะเสียหายไหมต้องเสียหายแน่นอนครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือจะไปเร่งให้เกิดการสลัดผลของมังคุดมากขึ้น ทุกรุ่นครับตั้งแต่หลังดอกบานจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางและก็รุ่นใหญ่มีโอกาสจะสลัดได้อันนี้คือข้อดีเพื่อลดปริมาณที่มันดกเกินไปส่วนข้อเสียก็คือถ้ามังคุดอยู่ในปริมาณที่พอดีแล้วตรงนี้จะกลายเป็นเรื่องของการทำให้ผลผลิตหลุดร่วง ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรผู้มีมังคุดและมีผลผลิตรุ่นใหญ่นะครับก็ต้องกลับเข้าไปดูสวนแล้วก็ทำการสุ่มสำรวจคือเราอาจจะกวาดโคนไว้ให้กระจายทั่วสวนสัก5ต้น10ต้นแล้วก็คอยไปสังเกตตรงนั้นว่ามันมีการสลัดผลหรือไม่ ตรงนี้จะเป็นจุดบอกได้นะครับว่า เรา พบการสลัดเราก็ต้องรีบแก้ไข วิธีการแก้ไขคือหยุดน้ำหยุดปัจจัยหยุดการให้อาหารทุกอย่างแล้วก็พ่นฮอร์โมนออกซินนะครับที่อัตรา30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรหรือ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรบวกสารจับใบไปที่ผลโดยตรงอาจจะต้องพ่น2ครั้ง ห่างกัน3วันก็จะหยุดการร่วงได้ครับมาดูข่าวดีครับกับรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับในตลอดในส่วนของเดือนมีนาคมนี้ กลุ่มอาหารเสริมทางดินครับจัดรายการเป็นขนาด5ลิตรแถม1ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง20ลิตรก็จะแถม1แกลลอนก็คือ5ลิตรซึ่งก็มีในส่วนของ TK ซอย1บำรุงใบ TK ซอย2สะสมความสมบูรณ์ TK พัดส่งเสริมการปรับปรุงโครงสร้างดินปลดปล่อยปุ๋ยเซอร์คอนเป็นสังกะสีและ TK ซอย5บำรุงผลอันนี้คือกลุ่มทางดินในส่วนของกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับประกอบไปด้วยไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal คือแคลเซียมบอรอนไฮแมกเป็นแมกนีเซียม TKC ก็คือธาตุสังกะสีจัดรายการนะครับขนาด5ลิตร1แกลลอนแถม1ลิตรแต่ถ้าเป็นถัง20ลิตรก็จะแถมขนาด5ลิตร1แกลลอน รวมถึงผลิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซุปเปอร์ดีเป็นโมฟรุตโมฟรุตคือแคลเซียมเดี่ยวในอัตราเข้มข้นนิบก็คือโบรอนเดี่ยวอันจินินนะครับแล้วก็ในส่วนของซุปเปอร์แอคชั่นสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบและในส่วนของ TK Booster ก็คือสารสกัดจากสาลายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโน ก็จัดรายการนะครับขนาด1แกลลอน ขนาด5ลิตรแถม1ลิตร แต่ถ้าเป็นในส่วนของอันจินินนะครับขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนก็แถม 1 ลิตรเช่นเดียวกันรวมถึงที่เราจำเป็นต้องใช้คือ TK Booster ขนาด 5 ลิตรแถม 1 แกลลอนแถม 1 ลิตรรับรายการตรงนี้ได้ในตลอดเดือนมีนาคมครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ สำหรับประเด็นสาระของมังคุดในเช้าวันนี้ก็จะเป็นการ ทำมังคุดทางอากาศตอนที่ 23 ก็เป็นการเร่งคุณภาพการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าเนื่องจากมังคุดนั้นในสวนในต้นเนี่ยจะมีหลายรุ่นเพราะฉะนั้นการที่เขามีหลายรุ่นเนี่ยในเรื่องของการเจริญเติบโตเขาก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันไปการสุกแก่ก็จะช้าแต่ถ้าเรามีรุ่นเดียวหรือ2รุ่นการสุกแก่ก็จะเร็วนั่นก็คือการเข้าสายเลือดเพราะฉะนั้นประเด็นสาระในเช้าวันนี้จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการสุกแก่ของมังคุดอย่างมีคุณภาพติดตามกันต่อได้เลยครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในทุกวันพุธเราก็จะต้องนำเอามังคุดมาเป็นพืชเศรษฐกิจเป็น พืชที่ให้มีความสำคัญต่อการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุด ประเด็นคำถามนั้นมาจากเราเริ่มมีการเปิดตลาดในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ปรากฏว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ทำการคัดมังคุดไปขายนั้นก็ไปกลับประสบปัญหาก็คือมังคุดเบอร์หนึ่งคือมีสายเลือดอยู่แต้มหนึ่งหรือ2แต้มเนี่ย ปรากฏว่าทางโรงหรือทางผู้รับซื้อเนี่ยบอกไม่ขายโทษนะครับ ไม่รับซื้อ ประเด็นตรงนี้จึงกลายเป็นคำถามว่าอ้าวทำไมเขาไม่รับซื้อ นอกจากนี้ในส่วนของ ประเด็นก็คำถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย เราควรจะจัดการอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูในส่วนของคำตอบก่อนว่า ทำไม ผู้ซื้อมังคุดสายเลือดแต้มเดียวเนี่ย จึงไม่รับซื้อ ในบางจุดเพื่อการส่งออกเอาพูดกันตรงๆว่ามันจะมีมังคุดเท มังคุดรวมหรือมังคุดคัดกล่องก็แล้วแต่นะครับ กรณีนี้เนี่ยมันก็คือการป้องกันความผิดพลาดอันเนื่องมาจากในการเริ่มต้นเนี่ย เราจะสังเกตครับว่ามังคุดเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงนะครับจาก120 ขึ้นไปเป็น180ไปเป็น200 บาทอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของทุกๆปี ทีนี้พอมังคุดราคาแพงเนี่ยในหนึ่งผลเนี่ยมันก็เป็นมูลค่ามากดังนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะว่าบางครั้งคำว่าแต้มเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความ ผิดพลาดของพี่น้องเกษตรกรอาจจะเกิดจากการมองแล้วมันมอง ว่าเป็นแต้มแต่ความจริงมันอาจจะเป็นแค่ตำหนิ ก็แค่เพียงเหตุผลเท่านี้เองนะครับไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของการบีบก็เหมือนกับกรณีทุเรียนแหละครับเหลืองกรอบแข็งแต่ยังมีตะเข็บ ถ้ายังมีตะเข็บก็ยัง ตกลงซื้อขายกันไม่ได้ นี่เป็นเรื่องของคำว่าคุณภาพ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าในอนาคตข้างหน้านั้น การทำการเกษตร เราก็ต้องต่อสู้กันด้วยคำว่าคุณภาพนี้เอง เพราะฉะนั้น เราให้ความหมายว่า กรณีที่ผู้ซื้อ สร้างเงื่อนไขขึ้นมาก็เพื่อให้เกิดคุณภาพนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นต่อครับว่าอ้าว แล้วกระบวนการจัดการที่จะทำให้มังคุดของเรานั้นเข้าสายเลือดได้เร็วขึ้น ความผิดพลาดหลายเรื่องครับในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมเองนั้นอยู่กับมังคุดมา 40 กว่าปี ก็เรียกว่าความรู้ ในส่วนของประสบการณ์ก็มีพอที่จะให้คำแนะนำได้ ประการแรกเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ บางท่าน มังคุดอยู่กับทุเรียนไปอดน้ำไปลดปริมาณการให้น้ำลง เพื่อที่จะให้ทุเรียนเบา มังคุดจะสุกแก่ช้า เพราะฉะนั้นการให้น้ำมังคุดนั้นต้องให้เป็นปกติ ให้สม่ำเสมอ มังคุดจะสุกแก่เร็วหรือสุกแก่ไว ประการที่2ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์มาก ย้ำไปแล้วว่ามังคุดแค่ 93 วันก็จะเข้าสายเลือด แต่ถ้ามังคุดที่ความสมบูรณ์ต่ำก็จะเป็น 102 วัน 105 วันแล้วแต่ ประการที่ 3 ก็คือปริมาณที่ดกมากกับดกน้อย มังคุดที่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม เป็นมังคุดที่มีปริมาณพอดี มีคุณภาพใบดีก็สุกแก่ไว การเปลี่ยนแปลงเขาแต่ละวันแต่ละวันนั้นจะเร็วมากนะครับ ดังนั้น 3 หลักการตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรต้องทำความเข้าใจก่อน ส่วน ในด้านของการที่เราจะเข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติแล้วเสริมได้ครับ เพราะอะไรเพราะให้น้ำมาก หน่วยส่วนที่ 1พ่นปัจจัยเพิ่มความสมบูรณ์เพื่อการสุกแก่ส่วนที่ 2 แล้วก็มีการ ให้ความสมบูรณ์คือจากส่วนที่ผ่านมาเป็นส่วนที่ 3 กรณีของปุ๋ยทางดินนั้นเราก็เริ่มต้นจาก 15 5 20 จะเป็นปุ๋ยคนเขียว จะเป็นปุ๋ยเรือใบ จะเป็นปุ๋ยฟูจิเทคนะครับ และปัจจุบันก็จะมีในส่วนของปุ๋ยบราวคอน มี 15 9 20 ปุ๋ยกระต่าย อาหารเสริมครับ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เพื่อไปเพิ่มคุณภาพป้องกันผลแตกป้องกันเนื้อแก้วยางไหล กรณีถ้าเริ่มมี ฝนตกเราก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็น 13 13 21 13 13 24 อันนี้ก็คือยกตัวอย่าง ที่เราต้องลงเป็นพื้นฐานก่อน ในส่วนของกระบวนการพ่นปัจจัยไปเพื่อการสุกแก่ เราสามารถเพิ่มได้ด้วยความสมบูรณ์นะครับผมย้ำว่าไม่ใช่สุกแก่ด้วยการเอาสิ่งแปลกปลอมไปพ่น สิ่งที่ผมจะนำเสนอจากนี้ไปเป็นงานทดสอบเป็นงานวิจัยที่เรายืนยันผลได้และก็ใช้กันมาเป็นกว่า 20-30 ปีเช่นเดียวกันลองติดตามฟังนะครับว่าแนวทางการเพิ่มการสุกแก่เป็นอย่างไร การสุกแก่การเร่งการสุกแก่เราทำได้หรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ย จะพูดไปก็ต้องเป็นทั้งวิทยาศาสตร์ และก็เป็นในส่วนของเทคนิคในการจัดการ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของผลมังคุดผมได้อธิบายมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่า มังคุด ใบดีโรงครัวมีคุณภาพผลผลิตพอดีการสุกแก่เขาจะอยู่ที่ประมาณ93วันก็จะเป็นสายเลือด แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นมังคุดที่มีผลผลิตดกเป็นมังคุดช่อมังคุดดกมาก แล้วก็กลายเป็นในส่วนของผลผลิตที่มากเกินไป การเจริญเติบโตก็จะช้าการสุกแก่ก็จะช้าออกไปเป็น120 123 124 5วัน ประมาณนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ ประการที่สองการสุกแก่ของมังคุดจะเกิดจาก ความสมบูรณ์ ถ้ามีความสมบูรณ์ที่ดี การสุกแก่จะเร็ว แต่ถ้ามีการ สุกความสมบูรณ์ต่ำการสุกแก่จะช้า ไม่ต้องดูอะไรกันมากครับย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มังคุดแตกใบอ่อนก็เหมือนเปรียบเสมือนกับมังคุดมีผล จำได้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีประสบการณ์ได้สั่งสอนเราได้แนะนำเราไว้ว่า ถ้าจะให้ใบมังคุดมันแก่เร็วเพสลาดเร็วแก่เร็วเนี่ยต้องอัดน้ำต้องส่งน้ำต้องใส่ปุ๋ย นี่ก็คือคำตอบผลก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าคุณภาพใบดี เราให้ความสมบูรณ์เต็มที่การสุกแก่ของเขาจะเร็วขึ้นเหมือนกับใบ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับมาฟังสาระต่อจากในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับเพราะฉะนั้นในคำตอบตรงนี้เนี่ย เราต้องให้หลักการตรงนี้ก่อน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าน้ำ เต็มประสิทธิภาพ ปุ๋ยทางดิน สูตร 15 5 20 15 9 20 15 5 25เดือนนี้ฝนตกชุกใกล้จะเก็บเกี่ยวก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น 13 13 21 13 13 24 นั่นคือปุ๋ยอาหารเสริมล่ะ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เราก็บำรุงไป ในของส่วนของทางดิน ส่วนทางใบล่ะ เรามีปัจจัยอะไรที่ เป็นปัจจัยที่จะไปเร่งการสุกแก่พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ ถ้าย้อนข้อมูลกลับไปเนี่ย มันจะต้องไล่ลำดับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก่อน การพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตการสุกแก่ของมังคุดเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3เดือน เดือนที่1คือผลขนาดเล็ก เป็นพื้น เราดูที่สีของผล นะครับสีของผลในเดือนที่1จะเป็น ขาวซะเป็นส่วนใหญ่ มีเขียวเล็กน้อยก็คือขาวอมเขียว พอขึ้นสู่เดือนที่2สีเขียวเริ่มมากขึ้น ก็จะกลายเป็นสีเขียวอมขาว พอเดือนที่3จะเป็นเขียวอมเหลือง หรือเขียวใส และพอเข้าสู่ระยะของการสุกแก่ก็จะเป็นเขียว ด้าน เป็นสีเขียว ถ้าด้านเนี่ยแสดงว่าโดนแดดเยอะนะครับก็เป็นสีเขียวก็แล้วกันเพราะฉะนั้นท่านก็ดูจากสีของผิวของผลมังคุดได้ เพราะว่าอะไรดูขนาดไม่ได้ครับดูขนาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มังคุดดกก็ลูกใหญ่ไม่มีก็กลายเป็นลูกเล็กมังคุดที่ไม่ดกก็จะเป็นลูกใหญ่ตอนนี้เริ่มมีการสุกแก่แล้ว เราเชื่อว่าท่านสามารถที่จะวิเคราะห์ออกได้ ประเด็น อยู่ตรงนี้ว่าณเวลานี้เนี่ยในสภาพผลมังคุดในสวนของเรา มีกี่ รุ่น รุ่นเล็กเพิ่งผ่านการบาน รุ่นโตขึ้นมาอยู่ในระดับกลางเป็นผลอายุประมาณสัก2 เดือน และก็รุ่นที่3ก็คือ 3 เดือนกำลังจะสุกแก่ คือถ้าเป็นในกรณีเช่นนี้ สิ่งที่เราแนะนำก็จะเป็นเรื่องของการบำรุง คุณภาพให้เกิดการสมบูรณ์และการสุกแก่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในกลุ่มของปุ๋ยทางใบ อาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับ เป็นไฮพาวเวอร์สูตร 15 ไบโอเมอร์สูตร 20 กิบ 20 มามิโก 21 นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยต่างๆ ที่เรามีอยู่ อาหารเสริมครบสูตร 8 ชนิด อันนี้เป็นสูตรรวม คำว่าสูตรรวมประกอบด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ตัวที่จะเติมเข้าไปก็เป็นแคลเซียมโบรอน นี่คือสูตรบำรุง มังคุดที่เป็นรุ่นพี่เขาก็จะสุกแก่ได้ เพราะเรามีความต่างกันถึง3รุ่นอยู่ในต้นเดียวกัน แต่ ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เรามีมังคุด2รุ่น แล้วทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นพี่กับน้องกัน คือจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนไหนในเดือนเมษากับเดือนพฤษภา เราดูได้จากอะไรดูได้จากสถิติการบานดูไล่จากสีของผลก็คือมีทั้งเขียวแล้วก็มีเขียว อมขาว แสดงว่า อีก20วันจะสุกรุ่นหนึ่งอีก40วันจะสุกอีกรุ่นหนึ่ง และเราก็กลับเข้าไปประเมินต่อ นะครับว่า ในด้านของผลทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็น2รุ่นเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสามารถ จะไปเร่งคุณภาพและการสุกแก่ได้ยังมีอีกแนวทางหนึ่ง นั่นก็คือการเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น น้ำ ท่านต้องให้เต็มที่ ปุ๋ยทางดินก็ใส่เป็นปกติ อาหารเสริมทางดินก็ต้องราดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง อันนี้คือทางระบบรากเหมือนเดิมทุกประการ ต่างกันที่ในส่วนของทางใบ ในการพ่นทางใบและพ่นไปที่ผลเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพการสุกแก่ เราจะเปลี่ยนจากปุ๋ยสูตรเสมอ มาเป็นสูตรตัวท้ายสูง เช่น 7 13 34 62 36 ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค ในส่วนของนูเทคซูเปอร์เค อันนี้คือสูตรหนึ่งที่เราเลือกได้ หรืออีกสูตรหนึ่ง เราอาจจะเลือกโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 แต่เราก็ใช้ในอัตราต่ำนะครับ ก็คือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร อันนี้คือปุ๋ย อาหารเสริมล่ะยังต้องใช้เหมือนเดิมครับ แคลเซียมโบรอนเป็นหลัก อาหารเสริมครบสูตร คำว่าครบสูตรก็ได้ย้ำแล้วว่าเป็นสูตรรวมมีทุกบริษัท ส่วนผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเสริมเข้าไป อะโทนิกนั้นเราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ในอัตรา100 ซีซี ตัวที่ผมแนะนำต่อมาก็คือเซต46 เซต46เป็นสารในกลุ่มของกรดอะมิโนในรูปของพลังงานและมีคุณสมบัติไปกระตุ้นในเรื่องของการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ เราก็จะเติมเซต46เข้าไป เพื่อที่จะนำไปเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น รุ่นเขียว ด้านกับ เขียว อมเหลือง การพ่นส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ ยังคงต้องแนะนำต่อก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ดีไนเตรตเป็นอะไรเป็นธาตุอาหารนอกจากให้ความสมบูรณ์ให้พลังงานแล้วเขาก็ยังให้คุณภาพในด้านของการเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานการสุกแก่ก็จะเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับ สรุป ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องของการเร่งการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ อันนี้ พูดแบบ ตรงไปตรงมาคือเป็นการเร่งสุกอย่างมีคุณภาพก็แล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาว่าหมอทุเรียนไปแนะนำเรื่องของ มังคุดอ่อนอีกเหมือนกับทุเรียนอ่อน เราสรุปตรงนี้ว่าปุ๋ยทางใบก็คือ 62 36 74 34 หรือ Nutec Extra K หรือ Nutec Super K Biomer Extra K อย่างนี้ ตัวที่ 2 คืออาหารเสริมครบสูตรเพื่อที่จะช่วยให้หู หนาแข็งแรงหูเขียวตัวที่ 3 คือแคลเซียมโบรอนก็ยังต้องใช้เป็นหลัก ตัวที่เพิ่มเข้ามาคืออะโทนิก เซต46และตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตนะครับในการพ่นทุกครั้งเราก็ใส่สารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพเพราะว่าเราทราบดีว่าใบมังคุดเนี่ย ย้ำว่า เป็นมังคุดใบแก่ทีนี้ การพ่นจะพ่นกี่ครั้ง พี่น้องเกษตรกรครับในลักษณะของการพ่นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเรามีงานวิจัยที่เลยทดสอบทำดูนะครับก็มี7วันบ้าง10วันบ้าง งานวิจัยของเราเริ่มจาก5วัน7วันแล้วก็10วันสรุป อยู่ที่ตัวพี่น้องเกษตรกรจะปฏิบัติได้ท่านพ่นได้ทีก็จะสุกแก่ได้ดีอย่างมีคุณภาพเราอาจจะเก็บเกี่ยวไปพอเราเริ่มเห็นว่ามันจางเราก็ไปเร่งการสุกแก่ได้นะครับอันนี้ก็คือคำตอบในเชิงปฏิบัติ ประการต่อมา สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเรื่องของสารเคมี ตลาดปลายทางค่อนข้างจะให้น้ำหนักความสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำในเรื่องของกลุ่มยาเชื้อนะครับจะเป็นในส่วนของลามีน่าในการคุมเชื้อราจะเป็น บูวาเลียในการควบคุมแมลงนะหรือในการควบคุมศัตรูอื่นๆมีไลซินัส ในตระกูลเพี้ยหอย มีเมทาซานในการควบคุมไรขาวคือปัจจัยในกลุ่มของชีวภัณฑ์เหล่านี้เราสามารถที่จะใช้ร่วมได้ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยสบายใจในเรื่องของการตกค้างนะครับอันนี้เป็นส่วนของคำตอบประการสุดท้ายในเรื่องของการจัดการน้ำ คือหลายส่วนเนี่ยนะครับมักจะจำเป็นสูตรว่าพอเราจะเร่งการสุกแก่เราต้องอดน้ำเราต้องถอยน้ำเราต้องลดปริมาณมังคุดไม่ใช่นะครับ ผมนำเรียนเป็นคำตอบเลยว่ามังคุดไม่ใช่ในเรื่องของเอาแนวทางไม้ผลอื่นๆมาใช้ท่านให้น้ำมากเท่าไหร่แสงแดดดีเท่าไหร่ ความสมบูรณ์มากเท่าไหร่การสุกแก่จะเร็วเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิบายก็คือว่า เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่าน จะเก็บเกี่ยวมังคุด และท่านอดน้ำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเก็บมังคุดที่เข้าสายเลือดเราบิดขั้วมา แล้วมาทิ้งไว้ที่บ้านหรือที่โรง เพื่อรอการคัดบรรจุค่ำไปขาย เช้ามาขั้วเหลือง เพราะการขาดน้ำ กลายเป็นมังคุดค้างคืน นั่นคือผลกระทบที่หนึ่งจากการอดน้ำผลกระทบที่สองครับ น้ำหนักหาย ในส่วนของการศึกษาของเราเนี่ยมังคุด100 กรัม ถ้าท่านอดน้ำแล้วท่านเก็บเกี่ยว มันจะเหลือแค่82 87 กรัม น้ำหนักจะหายถึง12 กรัมต่อผล เรียกว่าหายโดยเฉลี่ยประมาณ10 กรัมก็แล้วกันจาก100 กรัมมาเหลือ90จาก90มาเหลือ80จาก80มาเหลือตกไซส์เลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่สูญหายเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เรามีแนวคิดว่าจะไปควบคุมน้ำซึ่งใช้ไม่ได้กับในส่วนของมังคุดแค่ยกเหตุผล2ชนิดตัวนี้ออกมาให้ท่านเห็นก็เชื่อว่าท่านน่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าในการเก็บเกี่ยวมังคุดเราก็ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอต่อไปเพื่อให้มังคุดนั้นมีน้ำหนักแล้วก็มีคุณภาพ วันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ